Hey, X5.
It kicks X5 to the curb on price. It's light, like lighter than an apple. Wow.
สวัสดีครับ วันนี้พี่มากับตัวนี้นะครับ แต่ไม่ใช่ตัวนี้ ตัวนี้คือ Insta360 X4 นะครับ แต่วันนี้จะมาพูดถึงตัว Insta360 X4 Air นะครับ ซึ่งพี่เชื่อว่าหลายๆคนนะครับ น่าจะตื่นเต้นกับตัว X4 Air กันณวันนี้นะครับ ณตอนนี้ ส่วนหนึ่งอาจจะไม่ได้เพราะว่า X4 Air มีอะไรที่พิเศษขึ้นนะ แต่พี่ว่าส่วนหนึ่งคืออยู่ดีๆก็มา ซึ่งความจริงอาจจะมีหลายๆคนแบบพอได้ข่าวมาบ้างนะว่าตัว Insta360 อาจจะออกตัวใหม่อะไรเงี้ย แต่ก็ไม่น่าจะมีใครคิดว่าจะออกได้เร็วขนาดนี้ เพราะว่าอย่างน้อยนะครับ รุ่นน้องพี่เพิ่งซื้อตัว X5 ไปหมาดๆอะ Function Feature ต่างๆ ที่มีในตัว X5 นี่น่าจะยังเรียนรู้ยังไม่หมดนะครับ แต่ตัว X4 Air ก็ออกมาแล้วนะครับ แต่ตัว X4 Air นะครับไม่ใช่ตัวที่มาแทน X5 นะ เพราะว่าเขาคือ X4 นะครับ ซึ่งคอนเซปต์ของตัว X4 Air คือเป็นการปรับปรุงครั้งยิ่งใหญ่ของตัว X4 นะครับให้เบาขึ้น ให้มีความคมชัดมากขึ้นนะครับให้มีความฉลาดมากขึ้น แล้วก็รวมถึงทำให้การใช้งานเนี่ยง่ายขึ้นนะอ่ะง่ายๆสำหรับคนที่ยังไม่เคยใช้กล้อง 360 นะครับเขาบอกว่าตัวนี้ X4 Air เนี่ยจะเป็นตัวที่ทำให้คนที่ไม่เคยใช้กล้อง 360 เนี่ยสามารถใช้งานมันได้ง่ายขึ้นนะครับซึ่งจริงๆแล้วนะถ้าณวันนี้นะทั้ง X4 X5 แล้วก็ X4 Air นะครับถ้าใครเข้าใจในเรื่องของการใช้งานทั้งตัวกล้องนะครับซึ่งจริงๆแล้วการควบคุมกล้องนี้ไม่ต้องใช้ความเข้าใจมากสักเท่าไหร่นะครับเมื่อเทียบกับการใช้แอปนะเพราะว่าในการใช้งานหรือการถ่ายด้วยกล้อง 360 นี่คือความจริงแล้วเอากล้องไว้ตรงไหนก็ได้แค่นี้ง่ายๆเลยนะครับแล้วก็ที่เหลือก็คือเอาไป reframe ทีหลังนะครับซึ่งตัวแอปที่รองรับณปัจจุบันนี้ก็มีทั้งระบบ AI ที่มาช่วยตัดนะครับหรือแม้กระทั่งเราจะ reframe เราจะตัดเองอะไรเงี้ยก็ทำได้เหมือนกันนะครับ ย้อนกลับมาที่คุณสมบัติของตัว X4 Air นะครับที่บอกว่าเบากว่านี่คือตัว X4 นะครับตัวเนี้ยน้ำหนักตัว X4 เนี่ยจะอยู่ที่ 203 กรัมนะครับแต่ X4 Air เนี่ยจะมีน้ำหนักที่เบากว่านะครับน้ำหนักของ X4 Air เนี่ยอยู่ที่ 165 กรัมนะครับซึ่งจริงๆแล้วพี่ก็ไม่รู้สึกว่าตัว X4 นี่หนักนะครับอาจจะเคยชินกับการใช้กล้องที่มีน้ำหนักอยู่แล้วอะไรเงี้ยพอมาใช้ตัว X4 ก็ไม่ได้รู้สึกนะครับแต่ตัว X4 Air เนี่ยเบาลงไปอีกนะครับซึ่งความเบาเนี่ยจะทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับในการใช้แบบเพราะจุดเด่นหลักๆของตัวกล้อง 360 ก็คือการ reframe แล้วก็ทำให้เนี่ยครับทำให้ไม้เนี่ยล่องหนได้ ซึ่งต้องยื่นกล้องออกไปใช่ไหมครับซึ่งพอยื่นกล้องออกไปเนี่ย น้ำหนักที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยมันก็จะหนักขึ้นนะครับแต่ด้วยความเบาของตัว X4 Air เนี่ยก็จะทำให้เราแบบถือง่ายขึ้นอ่ะเพราะมันเบานะครับ แล้วก็ในส่วนของความคมชัดที่เพิ่มขึ้นนะก็คือตัว X4 Air เนี่ยเขาใช้เซ็นเซอร์ขนาด1ส่วน 1.8 นิ้วนะครับก็จะมีขนาดใหญ่กว่าตัวของ X4 นิดหนึ่งนะครับซึ่งของ X4 เนี่ยขนาดเซนเซอร์อยู่ที่1ส่วน2นิ้วนะครับ ซึ่งความใหญ่ของเซนเซอร์ที่ใหญ่ขึ้นเนี่ยก็จะทำให้การถ่ายในที่แสงน้อยๆนะครับ ก็จะได้เปรียบกว่าตัว X4 นะครับ แต่ก็ยังสู้ X5 ไม่ได้นะ เพราะว่าตัว X5 เนี่ยจะมีระบบ Pure Video นะครับ ก็คือเป็นระบบของการถ่ายภาพสำหรับถ่ายกลางคืนเลย อันนั้นจะดีกว่านะครับด้วยความที่เป็น Dual Sensor ด้วยนะครับ แล้วก็ Pure Video ที่ใส่มาให้ด้วยนะครับ ซึ่งตัว X4 Air เนี่ยยังไม่มี Pure Video แต่ความสามารถในการถ่ายในที่แสงน้อยนี่ดีขึ้นนะครับเมื่อเทียบกับตัว X4 และนอกจากนั้นนะครับในตัว X4 Air เนี่ยยังมีสิ่งที่ตัว X4 ไม่มีนะครับ อย่าง Adaptive Tone อะไรเงี้ย ซึ่งจะเป็นการที่จะช่วยปรับสมดุลทั้งแสงทั้งสีนะครับทำให้ได้คุณภาพของไฟล์ของภาพที่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็มี Portrait Mode นะครับที่จะทำให้การถ่ายบุคคลหรือถ่าย Portrait เนี่ยถ่ายคนให้ดูดีขึ้นนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งอันนี้คือเขาบอกว่ายืมจากตัว X5 มาก็คือตัวเลนส์นะครับ นอกจากความแข็งแรงของตัวเลนส์ที่มีความแข็งแรงเพิ่มขึ้นแล้วนะครับในตัว X4 Air เนี่ยเขายังสามารถเปลี่ยนเลนส์ได้เหมือนกับตัว X5 เลยนะครับ ถ้าเกิดมีความเสียหายจากอุบัติเหตุอะไรเงี้ยก็คือเป็นระบบเดียวกันกับตัว X5 เลยนะครับ ซึ่ง ตัว X4 ธรรมดาของเราเนี่ยไม่เรียกของเราของพี่ยังไม่สามารถเปลี่ยนเลนส์เองได้นะครับ ถ้าเกิดความเสียหายขึ้นมาก็ต้องส่งซ่อมนะครับ แต่ถ้า X4 Air เนี่ยไม่ต้องนะครับ ก็สามารถซื้อมาเปลี่ยนเองได้เลยนะครับ แบบเดียวกันกับ X5 เลย แล้วก็นอกจากนั้นนะครับในระบบ Active HDR นะครับของ X4 เนี่ยจะเป็น 5.7K นะครับ ส่วนของ X4 Air เนี่ยเขาจะทำได้เป็น 8K นะครับ ก็จะได้ไฟล์ที่ใหญ่กว่านะครับ ซึ่งการที่มีไฟล์ที่ใหญ่กว่าของกล้อง 360 เนี่ยจริง ๆ แล้วมันคือความจำเป็นนะ เพราะว่าเวลาเราเอามา reframe นะครับมันจะเหลือแค่ครึ่งเดียว คือจาก 8K เนี่ยก็จะเหลือแค่ 4K นะครับที่ใช้งานจริง ๆ เพราะว่ามันเป็น 360 มันอยู่ 2 ฝั่งอ่ะ คือเราต้องเลือกฝั่งใดฝั่งหนึ่งอ่ะในการเอามาใช้งานนะครับ เพราะฉะนั้นความเป็น 8K ที่ได้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ได้เปรียบนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งอันนี้พี่ก็รู้สึกเฉยๆนะครับก็คือเรื่องของการกันน้ำนะครับ ซึ่งตัว X4 เนี่ยสามารถกันน้ำได้ที่ 10 เมตรนะครับ ลงน้ำได้ที่ 10 เมตรนะครับ แต่ของ X4 Air เนี่ยสามารถลงน้ำได้ 15 เมตรนะครับ ซึ่งอันนี้นะครับก็ไม่อยากแนะนำสักเท่าไหร่ มีรุ่นน้องนะครับมีประสบการณ์มาแล้ว ก็คือยังไม่ทันดำน้ำครับ กล้องพังตั้งแต่เอาลงไปจุ่มน้ำแล้ว เพราะว่าตัวแบตเตอรี่นะครับ เพราะว่าตรงช่องแบตเตอรี่นี่แหละที่จะทำให้น้ำเข้าไปได้นะครับ ซึ่งในการใช้งานเขาก็จะมีคำเตือนอยู่นะ เพราะว่าถ้าตัวแบตเตอรี่เนี่ยปิดไม่สนิทนะมันจะมีสีส้มขึ้นมาโชว์ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราปิดแบตเตอรี่ไม่สนิทนะครับ หรือเราใส่แบตเตอรี่แบบไม่สนิทเนี่ย ก็อาจจะทำให้กล้องพังได้นะครับ อันนี้คือเป็นประสบการณ์ตรงของรุ่นน้องที่เขาเล่ามานะครับ แล้วก็สุดท้ายก็ต้องขายเป็นอะไหล่นะ เพราะว่าราคาซ่อมก็ใกล้เคียงกับการซื้อกล้องใหม่แล้วอะ แล้วก็พอมาถึงเรื่องของราคานะครับ อันนี้น่าจะเป็นที่หนักใจของแบรนด์ด้วยนะพี่ว่าเพราะว่าด้วยราคาปัจจุบันของตัว X4 เนี่ยที่เช็คได้นะบางร้านนะครับตอนนี้บางร้านขายอยู่ที่ 11,990 บาท แล้วก็ตัว X4 Air ก็เปิดตัวในราคา 11,990 บาท ซึ่งก็ถือว่าเป็นราคาที่ถูกนะครับเมื่อเทียบกับตัว X5 ซึ่งตัว X5 นะครับราคาที่เช็คได้อยู่ตอนนี้ก็ประมาณตัว standard นะครับอยู่ที่ 18,900 ตัว X4 กับตัว X4 Air นี่ก็ถือว่าอยู่ในโหมดของราคาประหยัดนะแบบหมื่นต้นๆอะไรเงี้ย และที่สำคัญ 11 11 ที่จะถึงนี้นะครับ อาจจะมีโปรที่ทำให้เราซื้อได้ในราคาที่ถูกลง อาจจะไม่ถึงหมื่นด้วยซ้ำนะครับ อันนี้ก็จะทำให้หลายๆคนนะครับตัดสินใจซื้อ ตัดสินใจเป็นเจ้าของกล้อง 360 ตัวแรกเป็นของตัวเองนะครับ และที่สำคัญนะครับ นอกจากตัวแบรนด์ Insta เองที่อาจจะหนักใจในเรื่องของการปรับราคา เพราะนอกจากจะมีเพดานราคาของตัว X4 เองนะครับ หรือ X5 ด้วย ก็ยังมีราคาของแบรนด์คู่แข่งด้วยนะครับ ที่จะทำให้ราคาที่ออกมาขายจริงๆในตลาดนี่ก็ค่อนข้างทำลำบากนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าต้องการหรือลูกค้าชอบสไตล์ของภาพคุณภาพของภาพที่ได้จากแบรนด์ไหน อันนี้น่าจะเป็นตัวตัดสิน หรือใครมีความคิดเห็นยังไงนะครับ ลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยว่า X4 X4 Air หรือ X5 ตัวไหนน่าใช้กว่ากัน แต่ตัวนี้น่าจะตกรุ่นไปแล้วนะครับ
ผู้โดยสารลงทะเบียนไปได้สำหรับการขึ้นเครื่องขอบคุณค่ะ กรุณาแสดงบัตรประจำตัวประชาชนหรือ
ส่วนกลางก็คือจะติดต่อลูกค้าจาก